สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับพวกพ่อครับบ่าวตั้มอีกแล้วครับมื้อนี้บ่าวตั้มครับกะ คือเก่าครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งควายงามๆราคาดีคือเก่าครับมื้อนี้นะครับมื้อนี้ครับบ่าวตั้มครับอยู่นะครับ ผมบ้านดอนยานางครับ ตำบลนาคาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ เด้อนะครับ อยู่คอกควายของพี่วุฒินะครับอ้ายเพิ่นว่ามีควายงามๆมาฝากว่าซั่นนะครับก็เลยเข้ามานะครับ ผม ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ เด้อนะครับอย่าลืมกดติดตามครับ เป็นกำลังใจครับให้บ่าวตั้ม หาควายงามๆราคาดีครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เด้อนะครับ ผม อ่ะเข้าไปรับชมกันเลยครับพี่สวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บผม ครับแนะนำตัวกับพี่น้องนะครับพี่
ครับผมวุฒิครับอยู่บ้านดอนยะนางตำบลนาคาอำเภอเมืองอุดรครับ
ครับผมเบอร์โทรครับพี่
ศูนย์ แปด เจ็ด แปดศูนย์
ครับ
เจ็ด สี่ สี่ สาม หกครับ
ครับผมเนาะโอ้มือนี้ครับนี่นะครับ แม่สาวนะครับ มาให้พี่น้องชมพี่เนาะเปิดราคานะครับ
ครับ
ผมเนาะอ่ะอันพี่วุฒิครับน้องไม่ซื้อป่ะครับพี่
ชื่อว่าน้องสายฝนครับ
น้องสายฝน
น้องสายฝน
น้องสายฝนนี่อายุไรปานใดครับพี่
เอ่อสองปีสิบเดือนครับ
สองปีสิบเดือนตามใบเกิดได้พี่เนาะ
แม่นครับตามใบเกิดเลยครับ
เสื้อไซส์เราก่อนเป็นไงครับไป บอกพี่น้องเนี่ย
เพิ่นเป็นลูกพ่อพันล้านครับ
พ่อพันล้านเบิ้มพันล้านอะไรเห็นบ่
บ่บ่แม่นเบิ่มพันล้านครับเป็นพ่อพันล้านสายเงินอุทัยครับ
พ่อ โอ
สาย้เงินอุทัยตอนนี้พันล้านนาจะประจำการอยู่มาชาฟาร์มของ
อ๋อครับผม
ครับผม
สองปีสิบเดือนนะพี่เนาะ
ครับมีใบมีหลอดครับตัวเพิ่นนะครับ
อันนี้ ใบหลอดครบ
สาวทองแรกครับสาวทองแรกครับ
ทองแรกเลยพี่เนาะโอ้โหนะครับเอา เบิ่งขาวๆมานี่มาเบิ่งความงามไหมครับพี่น้อง นะครับ
ย่อลูกย่อย่อย่อ หยุดสวยหยุดสวย
โอ้ยินงามนะพี่น้องเด้อ นะครับ
หูอยู่ครับ แต่อยากผิดกินเพิ่นเลยอยากตื่นจังหน่อย
<laughs> นะครับพอดีว่าตำมานะครับ หาพี่วุฒินะครับว่ามีควายงามกว่าสันนะครับ เบิ่งตรงมาหาเลยนะครับ โอ้นะครับคนหางพี่น้องนะครับ
ย่อลูกย่อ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 
คนหางสวยนะครับ ตอนนี้สถานะเป็นไงพี่ท้องพี่
ทองเก้าเจริญได้สองเดือนกับแปดมือครับ
สองเดือนกับแปดวัน
ครับผมเศร้าเรียบร้อยมีวิดีโอเศร้าเรียบร้อยครับ
เศร้าเรียบร้อย โอเคมีใบมีหลอดครบไหมเนาะ
มีใบมีหลอดครบครับ
โอ้นะครับอ่ะเบื้องแข้งเบื้องขาพี่น้องนะครับ
สาวทองแรก
สาวท้องแรกนะครับ แข้งขาโอ้ผิวพรรณงามพี่น้องนะครับ เล็บกอดม้วนงามนะครับ อันนี้ประกันความสูงเท่าไหร่ครับพี่วุฒิตัวนี้
ประกันไม่ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบเลยพี่เนาะ
ร้อยสี่สิบครับ
มาให้พี่น้องมาวัดมาอย่างเบิ่งเนาะพี่เนาะ
ครับผม
โอ้นะครับขนสวยนะครับตัวนี้ หางไงนะครับคนหางไง โอ้ยพี่โอ้ยน้องจะตื่นเนี่ยนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ
ยืนดีๆลูกยืนดีๆยืนดีๆทายสวยๆทายสวยๆสวยๆมันมีหยัง
ครับมึงเป็นหลอกเป็นลังพี่น้องนะครับ พอตำมากับแดดแน่ครับ <laughs> น้องกับตื่นคนแน่
<laughs> ครับ
นะครับเอาเพิ่งขวัญไว้เนอะ
นะ
คนหนาวนะครับตาเต็มแก้มจำมีครับ ขวัญสวยคอเปิดดีงาม
ครับหน้าสวยครับ
อ่าสวยนะครับ
แค่หลังดีอยู่ครับแค่หลัง อยากตื่นจักหน่อย
เดี๋ยวตื่นนิดหน่อยนะครับพี่น้องนะไปเบิ่งความงามรอบๆกัน นะครับ
ดีลูก
อันพี่วุฒิครับผมมันถามเรื่องพ่อเพิ่นไหมแน่บ่นี่
ครับ
เป็นสายจังได๋กับพี่ผมก็ยังบ่ได้เก่งปานใดเที่ย
พอเพิ่นซื้อพันล้านครับอ่าพันล้านนี่เป็นลูกเงินอุทัย
ครับผม ครับ
เป็นลูกเงินอุทัยกับแม่เหลือง
ครับ
ซึ่งแม่เหลืองนี่ก็เป็นแม่เดียวเป็นแม่ของดาวซี่พี่ครับ
ครับผมอันนี้คือ
นี่คือสายพอเพิ่น
สายพ่อเพิ่นเนาะพี่เนาะโอ
ครับผม
้
ส่วนแม่เพิ่นนี่จะเป็นข้วยข้วยใหญ่ทั้งอำเภอคงโคราชครับ
ครับผมโอ้นะครับพี่น้องเอาเบิ่งไกลๆพี่น้องเด้อนะครับ สวยนะครับ เล็บนี่นะครับ อ่าพี่วุฒิครับผมขออันเบอร์ให้พี่น้องอีกรอบนะพี่
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับผม
แปดศูนย์เจ็ดสี่สี่สามหกครับ
แปด สี่สี่สามหกนะครับพี่วุฒิ คอควายงามดอนยะนางนะครับผม เบิ่งไทยเบิ่งยังกันโอ้นะครับผมสีเต่าครบ
เริ่มสีเต่าครับ หางบ่มีดอกมีหยังครับ
โอ้เนื้อหนังสีน้ำ ประกันทุกอย่างอยู่เนาะ
ประกันทุกอย่างครับ
โอ้นะครับ เนื้อหนังสีชมพูสวยนะครับแข้งขา โอ้เต็มดีนะพี่เนาะถือว่า
ครับ
เอาไปพัฒนาเนี่ยโอ้งามเลยตัวนี้นะครับ
ไปยืนเป็นแม่รักแม่คอกนี่
บ่ผิดหวังนะพี่เนาะ
บ่ผิดหวังครับ เพราะ เลือดพันธุกรรมมันชัดเจนนะครับ
อืมนะครับ วันนี้ ลองจะถามราคาบัดนี้
ครับผมครับผม
ครับ อ่า เท้าทองแรกนี่ทองเก้าเจริญนี่
ครับ
พี่วุฒิจะเปิดไลน์บันไดครับพี่
เปิดไว้สามสิบครับ
เปิดไปสามสิบเนาะพี่เนาะก็คือ
ครับผม
สามแสนว่าไงพี่เนาะ
ครับผม
โอเคต่อรองได้ป่ะพี่
มาเบิงมาต่อรองกันเอาครับ มัก
ต่อรองกันเอาพี่เนาะมาเบิ่งหนาคอกหนาฟาร์มดีกว่านะครับเนาะ
ได้ครับ ราคาก็มักก็มาต่อเอาครับบ่ได้เว้ากินข้าวคำเดียวหรอกครับ
ครับผมเนาะเอาพี่น้อง ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อนะครับไอ้เพิ่นประกันความสูงอยู่ ร้อยสี่สิบบวกนะครับทองเก่าเจริญนี่ก็สองเดือนกว่าพี่เนาะ
ครับ
สองเดือนกว่า
เศร้าเรียบร้อย
เศร้าเรียบร้อย สาย สายเลือดชัดเจนนะครับโอ้
ครับ มีใบมีหลอด
นะครับ
ครบทั้งแม่แล้วก็ลูกในท้อง
ใบลูกใบแม่ใบลูกนะพี่เนาะ
ครับผม
ครบชัดเจน เอาพี่น้องก็ นะครับเบิ่งคลิปบ่าวตั้มอยู่นะครับเด้อพี่น้องนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับว่า นะครับสมเหตุสมผลบ่นะครับถือแพงกับมาเบิ่งด้วยตาเจ้าของครับพี่น้องนะครับ
แมนครับ แมนครับ
ถือมันมันมีถือมีแพงอยู่แล้วครับผมเนาะ ก็มาคุยเบิ้งนะครับแต่ว่าก็เห็นตัวจริงแล้วสิออก สิออกได้บ่ล่ะครับ <laughs> พอตัวงามนะครับผมเนาะ
<laughs>
อ่านะครับผมเบิ้ง ขวัญสวยนะครับ อ่ะนะครับเบิ้งรอบๆกันก่อนนะครับ เพื่อพี่น้องอ่า เอฟ ซี นะครับอยู่เมืองนอกเมืองหน้านะครับซื้อไว้พ่อแม่เรื่องอยู่
อย่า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 
เลี้ยงอยู่บ้านนะครับลองโทรหาอ้ายเพิ่น นะครับ ลองต่อนะครับ อ่าพี่วุฒิพี่เฟซบุ๊กอยู่นะครับเนาะ
มีครับ
อ่าขอซื้อ Facebook นะครับพี่
ซื้อมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับเอ่อคทาวุฒิเวกัสซ่าสารทยากุลครับ
อ่า ครับผม ครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอไว้ให้พี่เนาะ
ได้ครับ
ครับผม โอเคนะครับเอาวันนี้ครับพี่น้องครับเบิ้งคลิปบาตามแล้วนะครับเด้อนะครับเบิ้งจบแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตาม เป็นกำลังใจนะครับเด้อนะครับจะได้หาควายงาม ราคาดีครับมาฝากพี่ฝากน้องครับเอาพี่วันนี้ครับพี่วุฒิครับเฮ้าล่าพี่แล้วน้องครับพี่ไปนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม